นะครับ
โอ้ย ได้ติดโบสถ์กัน
เคลียร์พื้นที่หน้ากองอำนวยการนี้นะครับนะ พี่น้องที่อยู่หน้ากองอำนวยการนะครับ ขอพื้นที่ให้ทีมกลองยาวนะครับ ไปโชว์ตรงนี้นะครับนะ ของพี่พรของนะครับ แล้วก็ของป้าบอลนะครับ
และคืนฝนตกอยู่ ไม่ ตังก็ไม่ใจได้มา มาเดี๋ยวใจแป๊บเดียว ตกอย่างแรง
ไม่สามารถที่จะห้าม
นี่แหละ กูได้ช่วยได้ติดโบสถ์
พี่น้องได้เลย
ได้ติดโบสถ์ เอาลองขึ้น ลองขึ้น
วัดคูหาใน รำถอดรองเท้าเลยนะครับ ไม่ห่วงรองเท้าเลยนะครับ
รถไปไกลไม่ใช่
ถึงแม้ว่าอายุจะมากนะครับ แต่ว่าน้ำใจยังสาวๆ อยู่เลยนะครับ ยังสาวๆ อยู่เลย ความแข็งแกร่ง
ยังร่ำใจอยู่เลย